ปลาโตหนึ่งหมักแปบ มามื้อนี้กากราบทักทายสำบายดีพี่น้องมื้อนี้ก็พ่อกับแม่น้องโซคือเก่าเนาะแต่ว่าอันพ่อกับแม่น้องโซมื้อนี้กาเป็นเวลาตอนแลงๆพี่น้องเอ้ยแต่ว่าอากาศมื้อนี้สีลมๆพี่น้องเอ้ยบรรยากาศก็สีครึ้มๆกะหรือว่าฝนสิตกบ่จักพี่น้องเอ้ยอันทั้งเมืองใดบ้านใดอ่าตกอยู่บ่พี่น้องเอ้ยทั้งบ้านทั้งเมืองผู้ใดตกอยู่บ่อันฝนก็ได้แต่ว่าบ้านแม่น้องโซกนี่มื้อนี้สีครึ้มๆได้แต่ว่าอันปอกแป๊กปอกแป๊กปอกแป๊กมาจากน้อยสนอกเออแต่ว่ามื้อนี้กาแม่น้องโซกกะสิไปหาอยู่หากินพี่น้องเอ้ยแต่ว่าไปหาของง่ายๆว่าอันสิลงเก็บอันของอยู่สวนได้พี่น้องเอ้ยว่าสิเก็บเอาผักบงแล้วก็บักแปบแน่มื้อหนึ่งสู้ยายกินบ่แรงพี่น้องเอ้ยแล้วก็บักเล่นแน่มื้อเฮ็ดแจ่วบักเล่นยายว่าคือยากซะดอกก็เลยสิลองลงเก็บเบิ่งคันว่าสิมีหั่นนะโอเคแต่ว่าก่อนไปแม่น้องโซกะกราบขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เขามาให้กำลังใจแม่น้องโซกเนาะมากดไลค์กดแชร์ตลอดมากะกราบขอบคุณหลายๆพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวแม่น้องโซกพาลงเก็บกับพี่น้องเอ้ยยามมันค่ำสีครึมๆมากคือฝนสิตกอื้อน้องโซกมาใส่ลูก
ยายจ้า
เอาสบายดีปะลุงเลยลูกเร็วๆลูกมือลูกลูกมือก่อนสำบายด
สบายดีเลยเก็บชัว
ี เก็บบักทั่วบ่ลูกบ่
ไปเก็บชัว
เอาสำบายดีไหมงามๆก่อนลูกลูกมือก่อน
สบายดีเลย
โดยไปเก็บบักทั่วแล้วลูกเนาะ
เด้อ
ไปลูกไป โอ้ก็อยากไปน้ำ
เก็บชัว
ไปเก็บทั่ว เดี๋ยวแม่น้องโศกสิลงเก็บเอาผักบุ้งกับหมักแปบแน่พี่น้องเอ้ยคนหนึ่งมาแรงสำหรับสู้ย่ายกิน แต่ว่าจักสิเฮ็ดจะได้กินมีแต่หนึ่งอะไรทางย่ายว่าอยากก้อยป่าว่าซั่น ไปซื้อป่ามาก้อยบ่ว่าแดงนี่สู้ย่ายกินแล้วก็หนึ่งผักแน่พี่น้องเอ้ยเปลี่ยนอาหารก่อน ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นกินแนวซ้ำๆเดิมๆเพิ่นก็บ่อยากเลยพี่น้อง ผู้ นี่ก็บวยเด่นผลพี่น้องเอ้ยสงสัยผลสิตกคือเว้าสีครึมๆเดี๋ยวแม่น้องโซกขามไปเก็บหมักแปบก่อนปาดพุ่นหลอกสุกอันนั้นหลอกขาวหุ่งอยู่พี่น้องเอ้ย ลงมาหิมห้วยนี่กาผักบุ้งก็งามงามพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเดี๋ยวเข้ามาจังเก็บเดี๋ยวเขาไปเก็บหมกแปบก่อน หมกแปบเพราะว่าอยู่พังเทิงพี่ ปาตัวหมกแปบพี่น้องเอ้ย นี่ หลายอะดิ แต่ว่ายังเป็นหลอกก็หลายนะกำลังหลอกใหม่ ผลมาตกห้ำใส่นี่แห้งซ้ำสิกินพี่น้องเอ้ย กินได้ตลอดแรงตลอดผลคันว่าบ่เข้าสวนนะ แต่ว่าบางทรงคือจะบ่เข้าเพราะว่าเขาอ้อมน้ำมักจับแน่น้ำนะ หลอกกุ้งพี่ดิ ປາໂຕ ຫຼາຍດີພີ່ນ້ອງເອີຍ ເບິ່ງແນ່ ໝາກແປບ ແຕ່ວ່າກຳລັງເປັນໂລກໃໝ່ນີ້ກໍຫຼາຍເດ້ ຄັນຖ້າຝົນຕົກຫ້ຳມານີ້ກໍແມ່ນໂຊກເວົ້າພີ່ນ້ອງເອີຍ ກິນບໍ່ທົນຊະດອກ ອອກຫຼາຍອີ່ຫຼີ ນີ້ ໜຶ້ງ ທາງຍາຍລາວມັກໜຶ້ງ ໜຶ້ງແລ້ວເຮົາກໍກິນກັບປົ່ນບໍ່ ກິນກັບຫຍັງບໍ່ໄປຊີ້ນະ ຫຼືບໍ່ກໍຊຸບພີ່ນ້ອງເອີຍ ຊຸບໝາກແປບ ຫຼືວ່າກໍອັນອ່ອນໆນີ້ນະ ເຂົາເຈົ້າວ່າອັນ ທາງ ເອັຟ ຊີ ບາງຄົນວ່າແມ່ນ້ອງໂຊຂົ້ວໃສ່ຊີ້ນໝູເດ້ ກໍແຊບຄືກັນໄດ໋ ຖ້າແມ່ນ້ອງໂຊບໍ່ທັນໄດ້ລອງເຮັດເບິ່ງ ດຽວບາງເທື່ອກ່ອນຈັ່ງຊິເຮັດພີ່ນ້ອງເອີຍ ນີ້ ປາດ ຫຼາຍອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງເອີຍ เก็บเอาสิได้หลายแน่พี่น้องเอ้ยเมื่อไวกินเลย หรือว่ากลับไปกะเมื่อกับบางทีกับกินบ่เหมือนกับเมื่อแวงให้เอื้อยสาวเพิ่นแน่เฮือนข้างนอกในเฮือนทางเขา หรือว่ากะบางทีก็เอาขึ้นไปให้ป้าแม่น้องโซ่ เพราะว่าอัน เราอยู่สองเท่าพี่น้องเอ้ย บางทีเราบ่มีแนวกินนะนะบางทีแม่น้องโซ่มีแม่น้องโซ่ก็จะแบ่งกันไปให้เพิ่น บางเทื่อกะ หลายดีพี่น้องเอ้ยเพราะว่าอัน ล้นเทื่อบ่ได้เก็บเลยก็เลยหลายนะ เหลือกินกับขายเหลือขายก็เอาให้หมู่แม่น้องโชคนะเออเหลือ เหลืออันนั้นเหลือกินก็เอาให้หมู่เหลือให้หมู่ก็ไปขายพี่น้องเอ้ยบ่ผิดซะดอก บางเทื่อก็แบ่งให้เขาเจ้ากินบางทีเขาเจ้ากินจนเขาเจ้าบ่อยากแล้วแม่น้องโชคก็เอาไปขาย ให้ใส่ถุงสลอกเต็มถุงละสิบพัน เต็มถุงเศร้าบาท บางเทื่อก็ได้ย้ายแล้วก็ไปขายบางที บางเทื่อก็บ่ได้ค่อยเก็บ เห็นว่ามันจะแก้ได้เพราะอันส่วนหลายเขากินในมันจะแซ่บเลยมันมัน หนึ่งแล้วก็กินในมันนี่ง่ายแล้วมากๆเลย แต่ว่าตัวอ่อนๆนี่ อ่อนๆนี่เขาเอาไปผัดใส่ซี้นหมูก็คือสิแซ่บเลยเพราะมันจะเป็นคล้ายๆแบบ แต่ว่าเขากินดิบแล้วสินี่เดี๋ยวมาโซ่กินให้เบิ่ง มันจะออกมันๆแล้วก็กรอบๆ หาลังทีกะ คันบ่ได้เอาไปให้ป้ากะแม่น้องโซก็จะเอาไปขายตลาดมื้ออื่นเลยพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามื้ออื่นกะจะถือรอบที่ว่าแม่น้องโซจะไปตลาด ไปตลาดนัดบ้านนาโคกคือเก่าพี่น้องเอ้ย ไปบ้านอันนั้นบ้านอ้ายแม่น้องโซ ป้าโตเป็นหลายแฮงดีพี่น้องเอ้ยบ่ โดนเทื่อบ่ได้เก็บ หลอกใหม่ๆกำลังเป็นมั้งเนี่ยพวก นี่หลอกใหม่ๆกำลังเป็นพี่น้องเอ้ย ป้าดคาแตใหญ่เบิดนี่ก็ซ้ำสิกินได้นี่ ส่วนบักแปบกามันโซเก็บพ่อเลยพี่น้องเอ้ยโอ้ปาดเครื่องกระตาหน่อยได้ บักหลายๆมัน แต่เมื่อกินบ่หมดหรอกบางทีก็แบ่งไปขายในมื้ออื่นเพราะว่าถือรอแม่น้องโซกไปตลาดกับพอดีที่ต่างเก็บไปเลยนะป๊าดจุกเจ้าเอ้ยพวกนี้ พี่น้องงามคักงามแน่บักแปบนี่ คิดว่าเฮ็ดแนวไหนกินพี่น้องเอ้ยหาแต่คนเคยเฮ็ดน่ะนะบอกแม่น้องโซกแน่แต่แม่น้องโซกนี่คือซื้อแต่ว่ากินกับป่นบ่เท่านั้นแหละ กับหนึ่งหนึ่งกินในมันนี่พี่น้องเอ้ยนี่แซ่บ เดี๋ยวไปเก็บผักบงก่อนบัดนี้ ปาดยอดอ่อนอะไรพี่น้อง เห็น เห็น
มาเป็นหันบาท
แม่แม่ เห็นหน้าเจ้า มาหยังเหรอ ล่ะ ลงมาหยังแล้ว กิ่งหัวแต่ถึง ชูมานะแม่แล้ว เบิ้ง
ว่าแค่มาเป็นความ
บ้าไอ้ ขี้ลืมก็ดีบูป้าบักเล่นไม่อู้ลงมาอ่ะ นี่ งามมาดีพี่น้อง น้องโศกลงมาน้ำมังยาเลยปูป้ามักเล่นอาบเลย ผักบุ้งแม่น้องโศกจะเก็บเอาบ่หลาย เก็บเอาสำสำนึง แม่น้องโซกันเก็บแล้วนะพี่น้องเอ้ย ว้าวตัว เหือแต่เหือแต่นะแต่ว่าไรผักบุ้ง ไรผักบุ้งกับอันหมักแปรพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ เดี๋ยวเมื่อบ่แดงว่าสิเฮ็ดหยังกินซะดอกเนาะ เดี๋ยวกะเมื่อ เมื่อก่อนพี่น้องเอ้ยบัดนี้ เดี๋ยวเมื่อพ่อกันก็แม่น้องโซอยู่เฮือนบ่ได้บัดนี้ตอนนี้แม่น้องโซได้ฮอดเฮือนแล้วพี่น้องเอ้ยกะเดี๋ยวสิได้หาให้อยู่ให้กินก่อนบัดนี้แต่ว่าอาหารแดงแม่น้องโซมื้อนี้ได้ปลาดุกมาพี่น้องเอ้ยน้องโซไปซื้อปลาดุกสี่โตนี่อยู่ในสามสิบพันเงินบาทแม่น้องโซพี่น้องเอ้ย กะตกอยู่ในประมาณอัน หกสิบบาทพู้นแหละ ประมาณหกสิบบาทเนี่ยพี่น้องเอ้ย ฮอดบ่ สามสิบพันประมาณห้าสิบบาทหรือว่าหกสิบประมาณนี้ นี่ได้สี่โตพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวมันโซก็สิปิ้งแล้วก็มาทำกับก้อย เดี๋ยวมันโซปิ้งแล้วก็มาก้อยพี่น้องเอ้ยเคยเฮ็ดอยู่บ่พี่น้องเอ้ยปิ้งแล้วก็มาก้อยทางยายเพิ่นอยากสะดอกเพิ่นเคยกินเดี๋ยวมันโซสิปิ้งก่อนแต่ว่าส่วนผักกับอนากาเดี๋ยวเฮานึ่งน้ำดังนะเดี๋ยวเฮาสิปิ้งปลาดุกสุกแล้วเฮาจังสินึ่ง นี่เฮากันปลาดุกก่อนเฮาสิไปปิ้ง หลังจากกันแล้วมันสูมาเสียบใหม่ก่อนเสียบใส่ใหม่ อากาศก็ร่มโหยโหยพี่น้องเอ้ยฝนฝนกระตกแย่แย่ได้มื้อนี้ได้ แต่ว่าตกกระตกบ่แห้งปานใด ใส่เกลือพี่น้องเอ้ยบัดนี้ เดี๋ยวไปย่างก่อน เดี๋ยวพริกปิ้งปลาก่อน สุกเลยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวมันต้องสุกปรุงก่อนแล้วก็สินึ่งผักไว้นะแล้วแม่น้องโซก็สิก้อยปลาบัดนี้ เดี๋ยวแม่น้องโซถอกบักแปบกับผักละก่อน ปาดบักแปบกะหาเทื่อนลายเลยแต่ว่าแม่น้องโซแบ่งไปให้เอื้อยนี่สิดอก เราบ่เอามาคำ เดี๋ยวล้างใส่หัวก่อน บ่งก็จะเด็ดออกจะหน่อย ไผจะเป็นหนึ่งเบิดพี่น้องนี่ ตัวมันแก่นี่เขาก็จะเอาออก บ่งก็หลายเติบเลยแต่ว่าเอื้อยสาวเพิ่นแบ่งเอา เดี๋ยวใส่หัวไปหนึ่งก่อน เดี๋ยวใส่หัวไปหนึ่งก่อน ปาดหัวมันต้องส่ง หัวหนึ่งเข่าพี่น้องมีแต่เข่า เข่าได้แค่ออก ใส่หัวเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวแมงโซก็เป็นหนึ่งนะบัดนี้ โอเค แปบกันหนึ่งป้าไปนี่เดี๋ยวพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวแมงโซสิไปก้อยป้าบัดนี้ เดี๋ยววิธีก้อยก็คือเราต้องปิ้งสุกมาแล้วพี่น้องเอ้ยบางคนก็จะบ่เคยเฮ็ดเลยแต่แมงโซได้สูตรมาจาก จากอันอ้ายแมงโซ นี่เราจะเอาแต่ซีนมัน เอาแต่ซีนมาพักพักมันเอ้ยพักมันมุนแล้วเราก็ไปก้อย หลังจากซีนปลาออกแล้วก็แมงโซสิพัก หลังจากพักแล้วกาแมงโซมาทำการปรุงพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวแมงโซใส่ผักหอมก่อน หอมที่ว่าแมงโซซอยไปเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ใส่ลงไป ตามด้วย หมักม่วงพี่น้องเอ้ยหมักม่วงน้อยแมงโซขูด เพราะว่าเราจะบ่มีหมักนาวนะ เราจะใส่หมักม่วงน้อยเอาก็ได้ พริก เกลือ แป้งนัว บ่ได้ใส่ข้าวคั่วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้บ่มีข้าวคั่วซะดอก ว้าส้มไปด้วยเลยพี่น้องเอ้ย เอาใส่มะขามอันมะม่วงน้อยเพราะว่ายามฤดูนี้จะมีมะม่วงน้อยพี่น้องเอ้ย บู๊บ่เรื่องมะม่วงน้อยนี่ก้อยกระป๋อมเลยเนาะ สักมื้อก่อนถ้ามันแดดฝนตกพู้นแหล้ว ทางบ้านแม่งโซนต้องฝนตกก่อนแล้วก็มาแลแล้วก็กระป๋อมจังออก ปลาตุกก้อยใส่มะม่วงหอมพี่น้องเอ้ยเป็นตาแซ่บคักบาดนี้ เดี๋ยวซีมึง อืม สีส้มๆจะน้อยพี่น้อง แต่ว่าโอเค รสชาติแซ่บคักพี่น้องเอ้ย หนึ่งพักพี่น้องเอ้ย ปลาโตหนึ่งหมักแปบ กับข้าวแดงแม่น้องโซกมันนี่พี่น้องเอ้ย เล่ก้อยปลาลูกนี่ก้อยปลาลูกไผเนี่ยเคยกินพี่น้องเอ้ยก้อยปลาลูก แซ่บคักเลยกินกับหนึ่งหมักแปบพี่น้องเอ้ยปลาก็สิแซ่บคักตัวนี้เดี๋ยวจุดเด็ด มาเด้อพี่น้องกินข้าวแดงแม่น้องโซกมันนี่ได้หนึ่งหมักแปบกับก้อยปลาลูกพี่น้องเอ้ยอาหารดีสู่ตากับยายกินมานี่มาเด้อมาเด้อ ใส่หมกม่วงหน่อยอันนี้พอ ขูดหมกม่วงใส่อือหือ
อืม มองว่าแล้วแหละ
หือ สมไปด้วยเนาะ
อืม
หมักแปบนี่ไง อืม ได้มันอะดีเนาะ แค่บ่ได้ อืม นี่อ่อนตัวนะ
ขีดเลย อืม ดาว
ไม่อะไรมัน อืมนี่
แล้วก็ร้านเขา
อืม
เขา เขาข้างนั้นจะไป
แต่อะไรมันเหรอ
อืม
เอาแบบ นี่ลูกแมว นี่แมวเราจับ ตามหาแมวกัน คือมอมแต่ หืม มึงแน่ก็อาบน้ำแต่คือมอมเดี๋ยว
ผมว่ามันจะได้ตู้ข้างข้างในแบบลา
จะกินมันจัง
จากเสียงที่เอาของมัน
ได้มันอะไรเนาะ
อืม แล้วมันแก่ใช่ ใช่อีหลับเป็นถุง
เนาะ
เขาบอกกิน นะ
ไปอ่ะเอาแมวไปนอนน้ำหน่อย
ไปเลย อืม
ไปเอาไปอ่ะ
มันเหมือนเป็นบ่งคือขุดเก็บมากมันจะอื่นเลยนะ อืม
มันเป็นหน่อไม้ได้หลาย
อืม ตัวอื่นรู้ กุจิบ่มีคนกิน หาเว้ย
อืม ไม่ใช่
หาตัวอีกคน ประมาณไหนอู้ตัวใจไม่ไหล
เวลานี้กากินข้าวกินน้ำเรียบร้อยแล้วแล้วพี่น้องเอ้ยแม่น้องโซก็ได้แต่ว่า อันคลิปนี้กาแม่น้องโซสิขอปิดไปก่อนเพียงส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะคลิปหน้าเฮาจังพ้อกันใหม่แต่ว่าผู้ใดที่ว่าเข้ามาเบิ่งใหม่ๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือว่ากดติดตามฝากไว้ช่องของแม่น้องโซเลยเด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการในคลิปต่อไป ส่วนที่ผู้ใดบ่อยากพลาดคลิปใหม่ๆก็อย่าลืมกดกระดิ่งหรือว่ากดติดตามฝากไว้ช่องของแม่น้องโซเลยเด้อพี่น้องเด้อ